ก็ได้
วีเจใหม่
ให้ไปเลยก็ให้ของขวัญไปดิ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นไอสัตว์สวัสดีจ้าวีเจคนสวย
อันนาดีค่ะ
ที่จีบหนูหน่อยคือใครคะตอนนี้
พี่ออสเองครับ
ขอคอยหน่อยค่ะเจออสค่ะ
ไปจัดไป
ขอคอยมึงเจอกระทงมึงเจอกระทงกูไอสัตว์ร้อย
ไป
อ้อยอันไปเลยมึงโทรเรียกกทมมาเก็บเลยไอสัตว์
จัดไป
เต็มแม่น้ำกูกดทีเดียวยานอวกาศมันลงมาเลยเฮีย
นะคะเสี่ยออสค่ะ
โอ้ยอย่าอ้อน มึง
อ้อนได้ไหมคะเสี่ยออส
อ้อนกูใช่ไหมมึงเอานางรำไปสัตว์อ้อนกูใช่ไหม นี่ไงเป็นไง
ไอ้เหี้ยน่ากลัวรู้จักโมดปลาโอ๊ตไหมบอกโมดปลาโอ๊ตไหม
รู้จักโมดปลาโอ๊ตไหม
ปลาโอ๊ตไหม
ใครอะคะไม่รู้จักเลยค่ะชื่อไม่คุ้นเลยอะพี่เขาดังด้วยเหรอคะ
วิ
มึงจะยอมเหรอวะ
อ้าวอีสัตว์นี่เป็นไงของจริงโหคนกูของจริง
กดเปไปเลยเปเลย
มึงกดกล้องไปให้มันไม่เชื่อกดกล้อง
เปิดกล้อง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 เหรอเปิดกล้อง
เฉลยดิเปิดกล้องทำไงอะเปิดตรงไหนวะ
กดนี่กดวิดีโอเริ่มไลฟ์
ไม่ใช่
แล้วก็ PK ไงเพื่อน
ถูกต้อง ไอ้มึงเก่งว่ะ
กูเก่งปะ โทษทีว่ะโทษทีว่ะสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูเมื่อกี้หนูบอกพี่ไม่ดังเหรอพี่เสียใจนะ
รู้ยังว่าพี่รายการอะไร
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
หนูลองอ่อยพวกพี่หน่อยได้ไหมลูก
เสี่ยออสค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
แขนเขียวนั่นนะอะไรอ่ะโดนผัวเตะมาวะลูก
กระแทกตู้
กระแทกตู้เหรอโทษทีเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะสนุกค่ะแบบว่านั่งคุยกับพี่ๆเยอะแยะมากมายเลย
มีคนถามว่าพี่โอ๊ตพรุ่งนี้ไปไหนมาครับมันเป็นเรื่องของพรุ่งนี้อีสัตว์
เดี๋ยวว่างกันนางเดี๋ยวเราเรียก VJ สาวสวยจากในนี้มาเลย
มาไลฟ์สดเหรอ
มาตรงนี้แหละ
ไม่สนใจมึงแล้วแค่นี้นะพี่มีผู้หญิงมาแล้ว
มึงคุยขนาดเนี้ยมึงไปเป็น VJ เองไหมล่ะในแอป MICO เนี่ย
เขารับปะเขารับปะ
รับ
เหรอดาราเป็นได้ใช่ปะ
เขามี VJ สวยหล่อเป็นหมื่นแล้วไม่ใช่แค่ผู้ชายผู้หญิงนะ LGBTQ+ เนี่ยสามารถเป็น VJ ในแอปได้ด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง เสียงไม่ได้เหรอ เสียงมือถือมัน
เขาบอกว่า
เฮ้ยเฮีย
เอาเสียงมือถือออกไปอีซัก
กูดื้อ กูย้อนเก็บเลย
แล้วไม่ได้มีแค่พวก VJ ที่แบบพวกแบบเน็ตไอดอลอย่างเดียวนะมีพวกดาราดังนักแสดงศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยก็มาไลฟ์ที่แอปของ MICO ด้วยเขาได้
เมื่อก่อนมันคือแอปไอ้นี่ไงคิตตี้ไง
ใช่
คิตตี้ไลฟ์
คิตตี้ไลฟ์สมัยก่อน
คือดังมากสมัยก่อนแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็น MICO เพื่อให้มัน worldwide ขึ้นมีถึง150กว่าประเทศทั่วโลกด้วยนะ
เฮ้ยแล้วเราสามารถกดของดูของต่างประเทศได้ด้วยป่ะครับ อุ้ยเหรอ
อ๋อเหรอ Around the world
ตัว
มึงดูนุ่นเลย
เฮ้ย
เขายืนรอแบบ
เฮ้ยแป๊บนึงนะหนูไปนั่งได้ไหมลูกไอ้หนูยืนอย่างเงี้ยพี่ใจไม่ดีเลย จังหวะหันไปมึงเชื่อไหมไฟเฟยบริการให้เลย
ก่อนที่จะได้เจอกับน้องเขานะลองมาใช้แอปนี้ก็ได้เพราะว่าไม่แน่นะมีหลายคู่ที่เขาแบบพบรักกับ
เออ เออ
user
เออ
แล้วก็แต่งงานกันมีครอบครัวกันไปหลายคู่เลยนะ
คือถ้ามึงเปย์เยอะอะเวลามึงเข้าไปในโปรไฟล์เขามึงจะขึ้นไปอยู่ top ของเขาเว้ยว่าแบบ
แล้วเขาก็จะเห็นว่าเป็นใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาก็จะเห็นว่าสมมุติว่าโนหนึ่งที่เปย์เดือนนี้สุดคือโอ๊ตปราโมทย์
เออ
เขาก็จะเห็นเลยว่าก็คือกูชอบ
มึงเดี๋ยว
เหนื่อยแล้วก็ได้
นะกูขอไปยืนแถวตรงข้างหน้ากูได้ปะส่งกูได้ปะ
พี่เชียร์มันมีเด็กมาใหม่ป่ะครับ
โหเชียร์เหี้ยเลย
ไม่ใช่เชียร์มึงต้องเดินมานี่เชียร์ต้องเดินมานี่แล้วมึงมาย่อขาตรงนี้ย่อขาตรงนี้
ขา
แล้วก็ซิบกระซิบกระซิบ
หนึ่ง เราบอกตัวหนึ่ง
เฮียถ้าเป็นน้องคนแรกนี่
มึงเชื่อไหมใช่เลย มึงเชื่อไหมโซฟาเอยจังหวะมึงย่อจังหวะมองเนี่ยถ้าเด็กๆน้องๆหนูๆอยากรู้นะว่าข้างในเป็นไงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆยังไงยังไงเจ๊
ส่วนน้องคนกลางเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าทุกหลาย ๆ คนชอบมากเลยเพราะน้องเขา entertain เก่ง ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยสำหรับถ้าเฮียชอบแบบ
เอางี้เดี๋ยวจะไม่ให้เกียรติน้องกันไป ผมขึ้นกับเจ๊ได้ไหม
เจ๊ไม่รับงานแล้วอ่ะ
เต็มที่ขยำขยำผมก็เสร็จแล้วเจ๊แป๊บเดียวเอง แนะนำตัวเลยค่ะ
เริ่มได้เลยใช่ไหมคะ
ผมไอ้เหี้ย
สวัสดีค่ะ นอนอนุกนิกนะคะ น่ารักนิสัยดี แฟนไม่มี นม 400 L4G อมถึงใจ อมลูกอม
คนกลางค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมนะคะ ถ้าพี่อยากฟังรถแห่แบบโจโจะแต่ว่าก็หรูหราหมาเห่าเหมือนกัน มาทางนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อหนูอายุแล้วนะ
20 ค่ะ
แล้ว
นุกนะ
นุกนิกอายุ 30 ค่ะ
เฮ้ย
น่ารัก ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยนะ
เลข 3นี่แหละ ประสบการณ์เยอะ
แล้วก็สุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะฝนนะคะ ถ้าเสียงหนูแหบขนาดนี้เวลาร้องหนูจะแหบขนาดไหนคะ
อันนี้เล่าหรือพูดเลยงงไปหมดเลย
เคยกินยาลูกกลอนไหมลูก
ไม่เขาไลฟ์ทั้งวันไงเขาไลฟ์แล้วแปลว่าร้องเพลงด้วย
ไม่ค่ะแม่
แล้วจะทำไม
ปกติเสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
เอาเหรอ
ใช่ใช่
หนูแหบตั้งแต่เด็กเลยป่ะหรือว่ามาแหบตอนโตแล้ว
มาแหบตอนมปลายเนี่ย
เสียงแตก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ากรี๊ดกับเพื่อนแน่นอนเสียงแตก
อะไรนะ เสียงแตกใช่กับผู้ชาย น้องฝน
อายุเท่าไหร่
น้องฝนอายุเท่าไหร่คะ
27แล้วค่ะ
27
ฝนตก
นี่อยู่เป็น VJ อยู่ที่
มิโคไลฟ์
มิโคลาแต่ละคนใครทำงานนานสุดคะใคร
หนูค่ะ
หนูเก็บเป็น VJ มากี่ปีแล้ว
5 ปีค่ะ
maximum เลย 1 เดือนหนูเคยได้เงินเยอะสุดเท่าไหร่คะ
400,000 บาทค่ะ ต่อเดือน
บาทเหรอ
ค่ะ ทุกวันนี้ก็คือ basic ยืนพื้นอยู่ประมาณแสน
โอ้ย
ส่วนแอม 8 เดือนค่ะ เดือนนี้เดือนที่ 8
เดินเคยได้มากสุด
400,000กันค่ะ แต่ว่า 400,000 นี้ได้เดือนที่ 2 นะคะ เดือนแรกมาถึงก็เกือบแสนเลย
เล่าหรืออวดเนาะ
ทำมานานเนี่ยครับ
ทำมา 1 ปีอีก 3 เดือนแล้วค่ะ
maximum ที่เคยได้เยอะสุด
ก็ประมาณ 400,000
โอ้ย
แต่มีคนเคยได้เยอะกับพวกหนูนะในแอป
ใช่
อ่ะคุยเรื่องความรักหน่อย เอาเริ่มจากฝนก่อนก็ได้ค่ะ หนูโสดมากี่ปีแล้ว
4 ปีแล้วค่ะ
เฮ้ย
นี่เราไม่มีคนจีบบ้างเหรอลูก
มีค่ะในแอปนี้ก็แบบเชิงจีบก็มีแต่แบบเหมือนเราก็วางตัวอีกแบบนึงเลย
แอมมาลูก แอมโสดมากี่ปี
โสดมาประมาณ 8-9 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะทำ
8-9 เดือน
VJ ก็โสดเลย
แต่แอมก็ 20 ก็แสดงว่าอาจจะมีแฟนมาไม่กี่คนถูกไหมหนูมีแฟนมาทั้งหมดกี่คนแล้วคะ
5 คนนี่เยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะไม่น้อยแล้วแต่
ดีถามว่าดีไหมดี ดีเลยเยี่ยมแปลว่าเขามีเสน่ห์ไงแต่ว่าใน8-9 เดือนนี้มันมีคนเข้ามาจีบปะ
มีแต่ว่าเราอ่ะไม่โอเคมากกว่าอะไรเงี้ยเราจะบอกเลิกคุยกับเขาด้วยเหตุผลอะไรที่มันแปลกๆแต่ว่าเราก็ไม่โอเค
อย่างเช่น
เลิกคุยกับเขาเพราะว่าเขาไม่เปิดแอร์ตอนกลางวันเลย
ฮะ แล้วเราเอาหมายถึงว่าเราก็อยู่กับเขาด้วยถูกปะ
ไม่หนูอะแค่มองในอนาคตว่าคือหนูเป็นคนที่แบบชอบเปิดแอร์ตอนแบบกลางวัน
คุณคะข้างขาหนูเหนียวค่ะ
แล้วเขาก็บอกกับหนูว่ายังไงก็ไม่มีทางเปิดเขาบอกว่าติดมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเอองั้นมันก็เป็นสไตล์เขาอะแต่ว่าก็ไปด้วยกันไม่ได้
คืออะไรวะ
แสดงว่าเดี๋ยวในอนาคตถ้ากูแต่งงานไปเนี่ยกูตื่นมาตอนเที่ยงไอ้เหี้ยจักรแลกูเปียกแน่ๆไอสัตว์แม่งไม่ได้ละเราล่ะ
โสดมา5 ปีแล้วค่ะ
อู้ก็ตั้งแต่เริ่มทำ
ใช่ค่ะเพราะว่า
VJ เลย
เลิกกับแฟนแล้วมันเหงา
มีแฟนมาทั้งหมดกี่คนคะ
3ค่ะ
แสดงว่าแต่ละคนคบนาน
ใช่คบนานค่ะเป็นคนแบบถ้ารักใครก็คือรักเลยอะค่ะ
คบนานสุดกี่ปีคะ
5 ปีค่ะแต่เขาก็เร็วอยู่นะ <laughs> ก็คือจับเจ้าชู้เขาได้อะ
ยังไงบ้าง มีเหตุการณ์ไหนที่แบบ
พีคสุดใช่ไหมคะ
ที่จับได้แบบคาหนังคาเขาเลย
ไม่เชิงคาค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนชอบแฮกข้อมูล
หนูไม่ชอบคา
หนู
ชอบปล่อยชอบปล่อยชอบปล่อย
แหม มึงเก็บเสียงมึงไว้อีฝน มึงเก็บเสียงเดี๋ยวมันยังไม่ถึงเรื่องมึง
มันไวด้วย
มันยังไม่ถึงเรื่องมึง
หนูชอบไปแฮกไลน์แฮกเฟซบุ๊กอะไรเขาอย่างเงี้ยค่ะ
มึงแฮกไลน์เลยเหรอ
ใช่เพราะว่า
พ่อทำกสทชปะเนี่ย
ไม่ได้แฮกหมายถึงมีรหัส
ไปเจออะไรบ้าง
ไปเจอแชทที่เขาแบบคุยกับผู้หญิงคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่พีคที่สุดคือเป็นน้องที่เราสนิท
สุดท้ายไม่ไหวตรงไหน
สุดท้ายคือเขาไม่เลือกเราไงคะไปหาแฟนเก่าบ้างอะไรเงี้ยค่ะใช่เพราะเขาไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่คือเป็นผู้ชายที่ perfect มากเราคิดแค่ว่าถ้าเราทำให้เขาอยู่เจ้าชู้ได้เราจะเป็นผู้หญิงที่โชคดี
หลังจากนั้นพี่ขอให้หนูเชื่อเลยนะคนแดกเหล้าสูบบุหรี่ปล่อยมันแดกไปเลย
จริงค่ะ
ไอ้เรื่องเจ้าชู้เนี่ยแม่งเขาเรียกว่าจับยากมันเจ็บมันเจ็บกว่ามันเจ็บกว่าเยอะเลยอ่ะ
ไอแอมเจอไปให้ซื้อบ้องกัญชา
มาอ้อนมาอ้อนเธอซื้อบ้องกัญชาให้หน่อยได้ไหมอ่ะเราแบบไม่มีตังค์แล้ว
นี่ซื้อโจเหรอโจ
ใช่ใช่แต่ก็โอนให้เขานะ
เท่าไหร่
ตอนนั้นประมาณ500มั้งคะหลังจากนั้นประมาณ2 วันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรลงไปอ่ะไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วพอเลิกเลย
เลิกกันเพราะซื้อบ้องกัญชา
เด็กเคสตรงนี้ไปเคสนี้หน่อยเดี๋ยวก็นะหนูไม่โอเค เพราะเขาชอบดูดกัญชา
ไม่
ถูกไหม
ไม่คือหนูรู้สึกว่าถ้าเขาจะดูดทำไมเขาต้องมาขอหนูซื้อ แล้วเขาก็ไม่ได้ซื้ออะไรให้เราแบบเป็นชิ้นเป็นอันด้วยนะ
เขาเคยชวนหนูดูดไหม เนี่ยเธอ500แล้วเธอดูดไปทีนึงเนี่ยเหลือ250แล้วนะ
สองหลุม
สองหลุมสองหลุมก็เหลือ100เดียวนะเธอเอาไงดี ฝนน้องฝนน้องฝน
ของหนูคือเขาอะเพิ่งแต่งงานกันมาแต่หนูไม่รู้น่าจะแต่งตอนระยะที่มาจีบหนูพอดีอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ใช่
ซึ่งเราไม่รู้เลย
เราไม่รู้เลยเพราะว่าแบบเพื่อนเขาทุกคนแบบไม่ได้บอกเราแล้วที่พีคคือบ้านหนูอะไปเที่ยวบ้านเขาคือบ้านเขาอยู่ประจวบ
ขับรถกันไปเที่ยวบ้านเขา
บ้านหนู5 คนบ้านเขา6 คน
ฮะ
แบบครอบครัวไงครอบครัว
ครอบครัวเจอครอบครัวแบบ
ใช่ใช่
แล้ว
ให้ความ
family
มั่นใจไปเลย
มึงคิดว่าพีคแล้วเดี๋ยวมันมีพีค
มึงไม่เห็นรูปแต่งงานเฮียอะไรในบ้านเลยเหรอ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
แล้วครอบครัวเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลย
ปกติมากคือแม่หนูยังบอกแม่เขาแบบ friendly มากแบบทุกอย่างดีมาก
ไอ้เฮียนี่คือละครเลยนะเนี่ย
ก็คือเขามีเมียอยู่แล้วแต่คือเรื่องหนูรู้มาแต่กุมความลับมาประมาณ2 เดือนแล้วระหว่าง2 เดือนเนี่ยก็คือแบบคิดจะแก้แค้นเขานั่นแหละเขาก็คือรวยอยู่พอตัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้โหรูดสมดการ์ดเลยแบบเขาก็คือให้เยอะ
เก่งมากสุดยอด
เขาบอกว่าเนี่ยแบบมันจะเกินตัวไปหรือเปล่าหนูก็เลยพูดว่าถ้าแค่นี้ให้ไม่ได้ก็เลิกกันไปแต่เขาให้ได้เขาไม่เลิกแต่เรื่องที่พีคคือใจเรารู้อยู่แล้วเขามีเมียแล้วคงไม่ได้คิดอะไรเสร็จปุ๊บนั่งรถมาด้วยกันเจอคุยไลน์กับพิตตี้อยู่คือเจอคนที่3คือเมีย1หนู2และพิตตี้ 3
แล้วมีอีก 3แล้วมีคนที่3ด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็เลิกกันเพราะเหตุการณ์นี้ก็คือเขาอะ
ไม่ได้เลิกเพราะเมียด้วยเลิกเพราะอีนี่
ไม่ได้เลิกเพราะเมียเลิกเพราะอีนี่ตอนแรกจะทนอยู่ก่อน
อ๋ออีดอกคนที่1แล้วกูยอมได้อีสัตว์มาคนที่3อีสัตว์ไม่ได้จ้ะ
ใช่ใช่มันไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ๋อ เพราะมันมาหลังกู
ใช่มันมาทีหลังแล้วคือคนที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ยอมบอกหนูด้วยไง
ไอ้ตู่ชงเหล้าแก้ว แม่งเรื่องแม่งเข้มไอ้เหี้ย
ไม่แล้วหนูได้เจอคนที่1ไหม
หนูไม่ได้เจอเลย
คนที่1ก็ไม่รู้เรื่องเรา
ไม่รู้
พูดถึงสเปคแต่ละคนหน่อยครับเริ่มจากน้องฝนกันไหม
ฝน
ชอบคนมีเสน่ห์คนดูมีอายุแต่ไม่ต้องแก่
ดูแบบภูมิฐานหน่อยๆ
ใช่ใช่เพราะหนูก็27แล้วแล้วก็แบบยิ้มเก่งขาวคิ้วเข้ม
ขาวเปย์เหรอต้องเปย์
ใช่แต่ต้องเปย์นิดนึง
เขาอาจจะแบบไม่ชอบผู้ชายตระหนี่ก็ได้คือไม่ต้องเปย์เขาหรอกเขาดูแลรับผิดชอบตัวเองได้
ใช่ใช่แต่กินข้าวแล้วหารครึ่งเนี่ยไม่โอเค
แล้วผู้ชายต้องเซ็กซ์ดีไหมครับ
ก็นิดนึงก็ได้อะ
แต่นางบอกว่านางชอบคนกวนตีน
ใช่ใช่
ชอบคนกวนตีนอย่างเช่นสมมุติเดินเข้ามาเจอหน้าตอนเช้าๆเงี้ย Good morning แล้วแบบโหอีเหี้ยแปรงฟันยังไงสัตว์
ไอ้แบบนี้ได้แบบนี้ผ่านแบบนี้ผ่าน
ชอบเหรอนี่ชอบเหรอ
ชอบเหรอชอบเหรอ
ใช่ใช่มันดูมีสีสันไม่ใช่แบบ
โอ้โหฝนไอ้เหี้ยเสียงเป็นกระดาษทรายเนี่ยไอ้สัตว์สาบชิบหายเลย
สนุก สนุก แอมล่ะคะ
ชอบผู้ชายที่สูงกว่า
รูปพรรณสันฐานล่ะ
ยังไงก็ได้นะเอาจริงๆแต่ขอแค่แบบพูดแบบ
ไม่ดูกัญชา แอร์เย็นตลอดเวลา ดูกัญชาได้แต่อย่าขอตังค์ซื้อโจ ไปดูดเอง
ก็นะคะแล้วก็ชอบผู้ชายที่แบบขยันไม่ซีเรียสเรื่องเงิน
สมมตินะเขามาเล่นอยู่ในแอปเราด้วยกันได้ไหม
โหอันนี้ขอคิดหนักนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เขาก็ไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นได้อะดิ
อ๋อห่วง
ห่วงขี้หึง
ก็ไม่
ห่วง
นี่ว่า
ห่วงห่วงนิดนึง
ห่วง
แล้วคิดไม่คิดว่าเขาจะหึงเรามั้ง
แต่ว่าห้องหนูอะยูดไม่จีบ
entertain สนุกสนานอย่างเดียว
ยูดไม่จีบเลย
นุกนิกอะคะ
หนูชอบผู้ชายเปย์ค่ะ
เปนี่ต้องประมาณไหนครับ
เปย์กระดุมหยด
อ๋อเปกระดุมโยด ไม่งั้นมันติดกระดุมอะเนาะ
ไม่แต่จริงๆคือหนูว่าไม่ได้มีสเปคผู้ชายแบบตายตัว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปไหนเพื่อนไม่อยู่แล้วเหรอไม่อยู่
ก็ดีแต่ว่ากูคิดว่านุกนิกอะน่าจะชอบคนคมนะ
คมอะไร
คมหน้าอวย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นขอแค่คนไม่เจ้าชู้
ใช่ก็เราก็อยู่ด้วยสบายใจ
อายุประมาณไหนดีผู้ชาย
ไล่ๆกันค่ะ
เด็กกว่าได้ไหม
ก็น่ารักดี
เด็กกว่าแต่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อย
ใช่
จะบอกว่าข้อดีของเขาเนี่ยนะคือหลังจากที่ได้ฟังเขาก็คือเขาหาเงินเก่งกันทั้ง 3 คนถูกไหมพี่โอ๊ต
ถูกต้อง เขาเน้น VJ คือหล่อสวย Luxury แบบว่าพรีเมียมคัดเกรดมาแล้วมีทั้งแนวน่ารักสดใสมีตลกขี้เล่นมีเน้นความสามารถมีร้องเพลงมีชวนทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นมีแต่งตัวสวยหล่อมีดูดวงในแอปด้วยนะนี่แล้วเขามีเล่นเกมมีแชร์
รายได้คู่ไอ้เหี้ย
moment PK ขึ้นคอคู่กันได้ด้วยแล้วก็มีของขวัญเอฟเฟกต์
ไม่แล้วถ้าสมมติเนี่ยทุกคนเขามาดูหนูแล้วเขาบอกเฮ้ยคนนี้น่ารักจังมีแบบ mindset ดีจังเลยอยากเข้าไปคุยอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคน ID อะไรกันบ้างลูก
ค่ะ ID ตอนนี้ก็ search ไปเลยค่ะ NN7824
ของแอม 60833988 ค่ะ
ของหนูฝนสิริค่ะ
ที่เราพูดอย่างเงี้ย คุณจะไปที่ไหน
อ๋อนี่ไงมึงมัวแต่นำทางคนอื่นเขาไง ชีวิตมึงเลยไม่มีคนนำทางไงฝน
แต่ว่าจะบอกว่ามีอีกหลายๆคนเลยที่เราสามารถเข้าไปเจอที่แอปได้นะ
เขาบอกว่าหล่อๆสวยๆนะแล้วก็มี LGBTQ+ Every Plus เข้าคือมีทุกเพศทุกวัยอยู่ในนั้นหมดแล้วก็ใครที่อยากเจอกับน้องๆนะแล้วก็ VJ อื่นๆนะก็ไปโหลดได้เลย MICO แต่ว่าจะฝากบอกน้องๆหนูๆนิดนึงนะเด็กๆที่เล่นเนี่ยอย่าเอาบัตรพ่อบัตรแม่ไปเติมไอ้เหี้ยบางคนเป็นแสนเป็นหมื่นคือเอาที่พอประมาณสมมุติว่าชอบจริงๆก็แบ่งเงินค่าขนมมาแล้วให้ก็คือให้เป็นกำลังใจไม่จำเป็นจะต้องไปเอาชนะคนอื่นเขาบางคนเขามีฐานะมีหน้าที่การงานที่มันดีเขาก็เปย์ได้เยอะ ข้อดีข้อเสียของแต่ละคนหน่อยเริ่มจากนุ้งนิกก่อน
ข้อดีหนูไม่รู้อะหนูไม่อยากบอกข้อดีตัวเองอะ
ทำไมอะ
แต่ข้อเสียของตัวเองอะคือรู้เลยว่าตัวเองเป็นคนเอาแต่ใจขี้ห่วงมากแล้วก็แบบขี้เหวี่ยงขี้วีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่อย่างที่บอกอะถ้าหนูรักใครอะหนูไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเสียหรือเปล่า
คลั่งรักเงี้ยเหรอ
ใช่หนูจะรักจนแบบลืมรักตัวเองอะ
แหกตุดดม
ดูดขี้ไปเลย
เอาไม่ขนาดนั้น
โอเค แล้วข้อดีอะข้อดีหนึ่งก็มีต้องมีบ้างสิเก็บเงินเก่งไหม
เก็บเงินเก่งค่ะใช้อะไรแบบคิดแล้วคิดอีกแต่ว่าถ้าเป็นของที่อยากได้ซื้อเลย
แล้วก็พูดเก่งมีไหมมีข้อดีอะไรอีกไหมคะ
ถ้าอยากรู้ต้องลองมาคบดูค่ะ
แอม
น้องแอมค่ะข้อดีข้อเสีย
ข้อดีคือขยันหาเงินเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วค่ะตอนนี้ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะวางแผนจะทำอะไรต่อดีนะจะแบบเอ้ยทำยังไงให้ตัวเองดูดีขึ้นหรือเปล่าเผื่อจะแบบทำรายได้จากการทำวีเจได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พัฒนาไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ผิวพรรณดีมากข้อดีคือหนูเป็นคนผิวพรรณดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ขี้อ้อนใช่ไหมดูสไตล์เป็นคนขี้อ้อน
แล้วข้อเสียล่ะคะ
ข้อเสีย
ใจร้อน
ใจร้อน
ใช้เงินเก่งไหมคะ
ใช้เงินเก่งซื้อแบบพวกแบบของแต่งบ้านที่มันฟุ่มเฟือยเช่นแบบว่าเหมือนแม่บอกว่าใช้พัดลมธรรมดาก็ได้ปะไม่ได้นะต้องใช้ไดสัน
อ๋อ
โอเคโอเคชอบของแต่งบ้าน feel ชอบของแต่งบ้าน
ใช่แต่ว่าถ้าเสื้อผ้าตัวเองก็คือแบบไม่ค่อยได้ซื้อน้อยมากเลย
เขาเป็นคนปากไว
ใช่ปากไว
ยังไงคะ
แบบว่า
ด่าแล้วแบบเป็นคนตรงด้วยนะ
ตรงด้วยแบบ
เฮ้ยฝนชอบเหรอฝนชอบเหรอ
ยังไงนะยังไงนะ
น้องคนปากไว คือพูดไม่ค่อยคิดไม่
พูดไว
ก่อน
ปากออกไว้ก่อนสมองค่อยกลั่นกรองตามมาประมาณนี้มากกว่า
ฝนครับ
ก็กตัญญูค่ะ
กตัญญู
เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกวันนี้ก็คือให้พ่อกับแม่
หมดเลย
เกือบจะหมด
พี่ว่าเจียดเงินที่ให้พ่อให้แม่ไปรักษาตัวด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งนะหนูเป็นคนหน้าสวยมาก
ใช่
คือเป็นคนแบบเครื่องหน้าแบบสวยอะ
มันคมมัน
ของจริงนะไม่ได้ทำเลยนะ
มึงบูลลี่กูปะเนี่ย อ้าวก็ไม่ได้ทำเลยจมูกเขายังเป็นทำอยู่เลยนี่เห็นไหม
ฮะมีทำตรงนี้เหรอกูมีทำตรงนี้
เขาว่าเขาเป็นคนชอบตามใจแฟน
ใช่
เอาใจเก่ง
เอาใจเก่ง
ขี้อ้อน
ใช่ดูเหมือนจะเป็นคนไม่ได้ใส่ใจอะไรแต่จริงๆใส่ใจหมดเลยแบบว่าไม่ว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ย
ข้อเสียล่ะคะ
ข้อเสียงี่เง่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบบางทีแบบจะกินอะไรเงี้ยคิดไม่ออกทำไมแค่นี้คิดไม่ออกอะไรเงี้ยเพราะปกติหนูอยู่บ้านกับแม่แม่จะเป็นคนคิดตลอด
แสดงว่าอยากได้ผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำนิดนึง
ใช่ใช่
ขี้หึงไหม
ไม่ค่อยหึงค่ะ
เก็บเเงินเก่งไหมคะ
เก็บเงินได้ค่ะ
แต่ละคนน่ะถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้อยากเจอในแอปอย่างเดียว อยากเจอข้างนอกบางทีอยากเจอตัวแม่หนูเดินเล่นเดินอะไรที่ไหนกันบ้างช้อปปิ้งที่ไหนกันบ้างคะ
ไอคอนค่ะ
เที่ยงคืนไหมคะ
ก็ทองหล่อเจอบีม
แอมอะคะ
กลางวันก็ไอคอนสยามเหมือนกัน
ถ้ากลางคืนนะคะ
ร้านเหล้าแถวเกษตรบ้างทองหล่อบ้าง
เกษตรร้านอะไรนะ
ทั้งซุปเปอร์ฮิตแล้วก็ชงเจริญ
ตรงนี้ไหมครับ
หนูคนโคราชอยู่โคราชเลย
นี่หนูมาจากโคราชเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าวกลางคืนล่ะแถวเที่ยวแถวโคราชไหมหรือไม่เที่ยวกลางคืนเลย
ไม่เที่ยวค่ะ
อย่าลืมว่าถ้าชอบก็ไปดูใน Mico Live ไปดูน้องๆ
เขาบอกชื่อบอก ID กันไว้แล้วก็ไป search หากันได้
อินสตาแกรมแต่ละคนล่ะคะ
สนุกแล้วก็ .ikcnxx ชื่อหนูสลับ pattern กัน
amaamp_ ค่ะ
ฝนศรีสิริค่ะ
เสร็จงานแล้วไปไหนต่อไปโรงพยาบาลกันปะ
พี่บ่าวฉีดสเตียรอยด์ไหม
มึงมันเริ่มอยากด่าในใจแล้ว เป็นเหี้ยอะไรกับเสียงกูมาก
กูเป็นห่วงเขา
ไม่เป็นห่วงไอ้เหี้ย
ไม่แต่บางทีมันก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้นะ แต่บางทีตื่นเช้ามาก็คือแบบบางทีก็ไม่มีเสียงก็มี
อ่ะให้น้องไปตรวจอ่ะ
ฮะให้น้องไปตรวจ มึงดีทั้งหมดเลยอะไม่เหี้ยตรงมึงบอกให้น้องไปตรวจเลยแหละ
ไปฝากมี
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับโรงพยาบาลพระราม 9นะครับที่ช่วยดูแล
Mico Live Mico Live เนี่ยก็เข้าไปคุยกับน้องๆเขาได้ มี ID ขึ้นไว้ให้ แต่ว่าก็ยังมีน้องๆอีกหลายคนนะ มี VJ อีกหลายคนมาก มีทั้งดาราศิลปินก็อยู่ในนั้นก็มีครับ เพราะฉะนั้นลองเข้าไปเล่นกันดู ใครที่แบบว่าบางทีแบบเหงาอยากจะมีเพื่อนก็เข้าไปลองดูนะ ก็เป็นแอปอีกแอปหนึ่งที่สนุกและเป็นแอปที่สามารถหารายได้สร้างรายได้ได้ด้วย วันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ